เอามาดูเรื่องของทุกชีวิตวันนี้นะคะ ลงพื้นที่จังหวัดตาก
ค่ะ
สามีภรรยาคู่หนึ่งรักกันมากค่ะ ดูแลกันมา แต่ปรากฏว่าตอนนี้ล้มป่วยด้วยกันทั้งคู่ฐานะก็ยากจนนะคะ ติดตามเรื่องนี้กันเลยค่ะ
แค่พลิกแค่ตะแคงนี่ก็แย่ แย่
คู่ทุกข์คู่ทรหดลุงบุญธรรมและป้าประทีปสร้างครอบครัวสู้ชีวิตมาด้วยกันจากที่เคยช่วยกันทำกินวันหนึ่งสามีเกิดเส้นเลือดในสมองแตกกลายเป็นอัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฝ่ายภรรยาจึงต้องกลายเป็นเสาหลักคอยปรนนิบัติดูแลใกล้ชิด
ตอนแรกเป็นหลอดเลือดสมองตีบอ่อนแรงแล้วก็มาแตกมาได้2 ปีกว่า
ติดมากี่ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วมาแตกอีก2 ปีกว่าประมาณ8 ปีกว่า
จากที่เคยทำทุกอย่างให้สามีอย่างคล่องแคล่วมาตอนนี้เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดป้าประทีปก็เกิดมาล้มป่วยไปอีกคนเริ่มจากมีอาการปวดหลังหนักเข้ายิ่งร้าวหนักทนไม่ไหวจึงต้องไปตรวจพบว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทต้องผ่าตัดผลพวงที่ตามมาคือเดินเหินไม่ได้เหมือนเดิมแม้ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ยังทรมานกับอาการปวดร้าวลงขาอยู่เนืองๆ
ปวดพอไปทำกายภาพทีนี้มันร้าวลงขา มันเป็นอยู่ประมาณ3 เดือนตอนที่เป็นก็ต้องยกอยู่หมอกายภาพเขาก็บอกว่าห้ามทำอะไรทั้งสิ้น ป้าก็ ยกตลอด3 เดือนกว่าจนเดินไม่ได้อยู่ประมาณ 3-4 วันตัดสินใจไปผ่ามาก็ยังเดินไม่ได้ยังพอไปได้แต่ว่าขา ข้างซ้ายมันอ่อนแรง
ทุกวันนี้ก็อาศัยว่าได้เพื่อนบ้านเมตตาและมีหน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาช่วยเหลือกันเป็นระยะประทังความแร้นแค้นไปได้แต่ถึงอย่างไรความทุลักทุเลก็ยังคงเกิดขึ้นไม่เว้นวันเมื่อคนหนึ่งเจ็บหนักยังต้องคอยดูแลอีกคนซึ่งมีอาการหนักกว่าและเหตุที่ต้องเผชิญชะตากันอยู่แค่สองคนสามีภรรยาก็เพราะลูกชายของลุงกับป้าจำต้องจากบ้านไปหางานทำในกรุงเทพ
ก็ ต้องดูต้อง ยกต้องอะไรทุกอย่างเช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำทุกอย่าง
ลำบากแค่ไหนครับเนี่ย
โอ้สุดๆ
อันนี้นอนอยู่อย่างนี้ตลอดป้าก็ต้องคอยพลิก ไม่ให้หลัง
มันไม่ให้หลังนั่นแผลเพิ่งจะหาย
แผลเพิ่งจะหายเนาะเอวป้าเนี่ย
แต่วันเนี้ย
ป้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนเพราะนั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปช่วยทางเพื่อนบ้านเยอะเพราะว่า เอวเราจะ อักเสบจะปวดเนาะ
ทำได้ก็คือแค่นี้แหละ
เมื่อโชคชะตาไร้ความปราณีสามีภรรยาที่ต่างก็ถูกโรครุมเร้าคู่นี้จึงหวังพึ่งทานน้ำใจจากผู้เมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ทั้งคู่ได้หลุดพ้นจากมรสุมชีวิต น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะทั้งหมดนี้คือทุกชีวิตวิทยาปัญญาศรีผู้สื่อข่าวจังหวัดตากถ่ายภาพภานุรัตน์ สนีบุตรรายงาน